หลังจากที่ทางจังหวัดลพบุรีสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีและเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการปฏิบัติการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีพบมีผู้ติดเชื้อ เจ็ดสิบสาม ราย ซึ่งได้เข้ากระบวนการในการคัดแยกเข้าไปรักษาตัวที่บ้านจุดพักคอย และโรงพยาบาลสนามเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากที่จังหวัดลพบุรีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีเทศบาลเมืองลพบุรีเปิดปฏิบัติการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากที่ได้มีการตรวจพบคลัสเตอร์ใหม่เป็นประชาชนที่อาศัยในชุมชนต่างๆของเขตเทศบาลเมืองลพบุรีรวมทั้งผู้ประกอบการจำหน่ายสินค้าต่างๆในตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตั้งงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมกับประสานกับทางจังหวัดลพบุรีและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีในการจัดเจ้าหน้าที่มาคัดกรองกลุ่มเสี่ยงสำหรับผู้ที่เดินทางมารับการตรวจคัดกรองทุกคนจะต้องผ่านจุดคัดกรองตามที่สบคกำหนด หลังจากได้ทำการตรวจคัดกรองจากเครื่องตรวจ เอ ที เค ซึ่งพบว่า ตรวจพบเชื้อแล้วจำนวน เจ็ดสิบสาม รายโดยได้มีการแยกผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเพื่อที่จะได้เข้ากระบวนการในการคัดแยกเข้าไปรักษาตัวที่บ้านจุดพักคอยและโรงพยาบาลสนามสำหรับผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงทางเจ้าหน้าที่ก็จะไปตรวจดูที่บ้านว่ามีการพักอาศัยอย่างไรหากพบว่าไม่เหมาะสมอาจทำให้มีการแพร่ระบาดติดกันได้ก็จะแยกตัวออกมา พร้อมกันให้ผู้ที่พักอาศัยด้วยกันในครัวเรือนมาคัดกรองอย่างละเอียดโดยทางจังหวัดลพบุรีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีและเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ทั้งนี้คาดว่าจังหวัดลพบุรีจะมียอดผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงมากเพิ่มขึ้นที่จะเข้ากระบวนการเข้ารับการรักษา แต่ในระยะยาวจังหวัดลพบุรีจะมีผู้ป่วยน้อยลงและจะดำเนินการเชิงรุกในพื้นที่อื่นๆโดยในการดำเนินการปฏิบัติการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้เป็นต้นแบบในการดำเนินการในพื้นที่อื่นๆอย่างเป็นระบบครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิตติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่านสวัสดีครับ
วันนี้สายลม ยังโบยพัดมา วันนี้น้ำตา อาจจะยังไหล ปล่อยให้ไหลหลัง จนเหือดแห้งไป รอให้หัวใจ กลับแกร่งเช่นเดิม วันนี้ฟ้ามน รออาทิตย์มา วันนี้ท้องฟ้า อาจไม่สดใส รอแสงสว่างเบิกทางนำชัยเพื่อเริ่มวันใหม่ สดใสเช่นเดิม แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ แค่เพียงเธอไม่ท้อ รอคอ ย กล้ำกลืนน้ำตาไว้บ้าง รอเพื่อรักษาใจ นิ่งเพื่อสร้างพลัง แล้ววันหนึ่งจะเป็นของเธอ วันนี้ดวงดาวยังโปรยยิ้มมา วันนี้ท้องฟ้ากลับคืนสดใส ให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิมให้หวังวันหนึ่ง ฝันเป็นดังใจ ก้าวเดินครั้งใหม่ ด้วยใจดวงเดิม